เช็คดวงชะตา แม่นยำ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป เปิดดวงชาวราศีกันย์สำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ ตั้งแต่กลางเดือนกันยายน 2567 ช่วงนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดวงค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษในทุกๆด้าน พบเจอกับความลื่นไหลราบรื่นไม่มีติดขัด ไม่มีปัญหาเข้ามาทำให้ต้องหนักใจหรือทุกข์ใจ ดวงด้านความรัก คนโสดช่วงนี้ความรักกำลังร้อนแรง มีแต่คนเข้ามารุมจีบ คุณมีโอกาสได้พบเจอกับรักแท้ ตามที่คุณได้คาดหวังไว้ ซึ่งก็เป็นรักที่ดี เป็นรักที่เดินทางมาจากแดนไกล คนคนนั้นมาพร้อมกับความจริงใจ น่าคบหาพร้อมเข้ามาดูแลคุณ เขาพร้อม support คุณในทุกๆเรื่อง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังหอมหวาน มีความเข้าอกเข้าใจกัน คอย take care ดูแลกันเป็นอย่างดี คู่สามีภรรยา ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว ความรักหวานชื่น ไม่มีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ช่วงนี้มีแต่ความสุขความสมหวังเข้ามาให้ได้ชื่นชม ด้านการงาน เรื่องหน้าที่การงานในระหว่างนี้กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี มีแต่ความสำเร็จเข้ามาเยือนลุล่วงในสิ่งที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่าคุณทำงานเกี่ยวกับด้านไหนก็ตาม การบริการ การเป็นลูกจ้าง หรือการทำธุรกิจของตัวเอง ช่วงนี้มักมีคนเข้ามาให้การ support เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย หัวหน้างาน หรือเพื่อนร่วมงาน มีแต่ความหวังดีต่อกัน ช่วยกันพัฒนาบริษัทให้เติบโตและก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ด้านการเงิน การเงินถือว่าดวงค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว มีแต่คนหยิบยื่นเงินทองมาให้โดยที่ไม่ทันตั้งตัว มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้ความเมตตาคอยอุปถัมภ์ค้ำชู หยิบยื่นแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย และแล้วก็มาถึงเลขเด็ด เลขนำโชค ของชาวราศีกันย์ เลขเด่นของคุณได้แก่ 6 0 9 ส่วนเลขเด่น 2 ตัวได้แก่ 95 20 62 และเลขเด่น 3 ตัวได้แก่ 765 302 และ 429 ก็จบไปแล้วกับดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ